titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ หลังจากการปรากฏตัวของหวังอี้ป๋อในงานพิธีบุคลิกภาพแห่งปีของ GQ หวังอี้ป๋อก็ได้มีคนติดตามเพิ่มขึ้น 10,000 คน และปัจจุบันหวังอี้ป๋อมีคนติดตาม 40.518 ล้านคนแล้วนะคะ ล่าสุดหวังอี้ป๋อได้ปรากฏตัวบนปกนิตยสารประจำปีของ Harpers'BaZaar ปี 2024 โดยมีรูปร่างหน้าตาลึกลับ ในลุคสวมหน้ากาก การถ่ายภาพด้านในกลายเป็นภาพขาวดำที่บริสุทธิ์และอิสระมาก ซึ่งเป็นการถ่ายรูปผมหยิกและไม่แต่งหน้า ปกที่เท่ๆกำลังถ่ายทำแบบใหม่ สิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับการถ่ายภาพของ Harpers'BaZaar ในครั้งนี้ก็คือ การแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาที่ไม่อาจต้านทานได้ และเบื้องหลังการแต่งหน้าอันบริสุทธิ์ของหวังอี้ป๋อ ไม่ว่าจะเป็นเส้นหลังที่ปรากฏของเขา หรือรูปลักษณ์ที่เปรียวบางและสง่างามของเขา เอวอันทรงพลังของเขา หรือกรามอันโดดเด่น และลูกกระเดือกที่สวยงาม ซึ่งโดดเด่นมากเป็นพิเศษ ทำให้แฟนๆรู้สึกคลั่งไคล้ได้ในทันทีอีกด้วย ทุกรายละเอียดของเขา เผยให้เห็นเสน่ห์อันน่าหลงใหล หวังอี้ป๋อไม่เพียงแต่เป็นผู้นำเทรนด์ในด้านแฟชั่นเท่านั้น แต่เขายังได้ปรากฏตัวโดยไม่ต้องแต่งหน้าอีกด้วย เขาได้ใช้ร่างกาย ท่าทาง สเต็ปการเต้น และห้าแง่มุมสามมิติ เพื่อแสดงช่วงเวลาที่แท้จริงของเขา เขาหล่อและเซ็กซี่มากๆอีกด้วย นับเป็นปีที่ 10 แล้ว ตั้งแต่เขาเดบิวต์ และเป็นปีที่ 5 แล้วที่เขาอยู่ในอันดับต้นๆในวงการบันเทิง เขาได้ถ่ายทำภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ในด้านแฟชั่นมาแล้วนับไม่ถ้วน และเขายังคงสัมผัสได้ถึงการแสดงออกที่น่าประหลาดใจเช่นนี้ เขามีความมั่นใจและผ่อนคลายมากๆอีกด้วย เมื่อถ่ายทำโดยไม่ต้องแต่งหน้า และเขายังเกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงชั้นนำในระดับแนวหน้าของวงการบันเทิงอย่างแท้จริง และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ศิลปินชายบนปกนิตยสารเพียงแค่ล้างหน้า โดยไม่มีการแต่งหน้าใดๆ และเริ่มทำผม จากการอัปเดตของช่างทำผมบนแพลตฟอร์มของเสี่ยวหงชู มีข้อความว่า นี่เป็นครั้งแรกในการทำงานร่วมกัน ในการถ่ายปกนิตยสาร กับนักแสดงชายที่ไม่มีการแต่งหน้าใดๆเลย ทันทีที่เขาล้างหน้าเสร็จ ก็เริ่มทำผมเลย ซึ่งก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับช่างทำผมเล็กน้อย ตอนทำผมก็ไม่ได้คิดทรงอะไรมากมาย ทำไปทำมา ช่างทำผมก็คิดออกมาได้ 2-3 แบบ ดังนั้นเขาจึงได้อธิบายสไตล์ของทรงผมในแต่ละแบบให้กับอี้ป๋อฟัง อี้ป๋อสามารถเข้าใจได้ในทันที และเริ่มถ่ายทำ เสี่ยวกังผู้ซึ่งสามารถถ่ายทำได้ค่อนข้างดี เขาถ่ายถ่ายคัดคัดไปมาทั้งหมด 4 ชั่วโมง ก็ถ่ายเสร็จ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆค่ะ ภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์นี้ถ่ายทำภายใน 4 ชั่วโมง แต่มันก็ทำให้แม้แต่พี่น้องมอเตอร์ไซค์ก็คลั่งไคล้ได้ จริงๆแล้ว การแสดงออกของเขาก็น่าทึ่งอย่างมากค่ะ เขากลายเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์และเซ็กซี่ที่สุดในเวลานี้ หลังจากถ่ายนิตยสารหน้าสดในเวลาเพียง 4 ชั่วโมง ด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย และมีสไตล์ที่ทันสมัย หวังอี้ป๋อมีเซนส์ด้านแฟชั่น และยังเป็นมืออาชีพมากๆในทุกสิ่งที่เขาทำอีกด้วย เขาเป็นเทพเจ้าแห่งแฟชั่นอย่างแท้จริง ชาวเน็ตบางคนได้เช็คดูรายชื่อของสตาฟแล้ว ก็ปรากฏว่าไม่มีรายชื่อของช่างแต่งหน้าจริงๆ เป็นที่แน่ชัดว่าเขาได้กลับคืนสู่ธรรมชาติที่แท้จริง เผชิญหน้ากับใบหน้าที่เปล่าเปลือย ที่รักแห่งแฟชั่นที่แท้จริงอีกด้วย และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ